โอ้แม่งปุ๊บไม่อยากพูดถึงเลย ไม่อยากพูดถึงมันเลยไม่อยากมองหน้ามันด้วย เฮ้ย ตัวอะไรมันตามหลังวะเนี่ย แตก ตัวอะไรไอตัวที่เป็นมุมเตง มันตัวอะไรวะน่ะ อย่าไม่อยากไปเจอแมงมุมมันผมรับไม่ได้สภาพนี้ ตอนคืน อุ้ย กินตัวเดิมเท่า นี่ตัวเดิมมันก็ไหวแล้ว โอ้แมงป่อง แมง โอ้แมงโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออชืบ โอเคโอเคทุกคนผมรับไม่ได้ผมรับกับชีวิตนี้โอ้ยโอ้ ไม่อยากจะพูดเลยกับแมงมุมตัวนั้น ปกติผมก็ นู่นแล้วคนแต่โอ้ย creeper ใช่ไหม creeper ใช่เปล่า creeper creeper โอ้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  โอ้ย อะไรวะเนี่ย ผมเจออะไรลงไปทุกคน ซอมบี้อยู่ตัวหน้าเลย โอ้ my god ซอมบี้ว่าไงพวก ฉันไม่อยากเจอหน้านายแล้ว เอาละ ไปเถอะพวก ผู้ช่วยมาดิมาหน่อย เมื่อกี้ผมเจออะไรลงไปวะเนี่ยแมงมุม เราไม่ได้ ตัวมันยังเห็นตัวมันตัวประมาณเท่านี้อยู่นะไม่อาจจะไม่เท่านี้อ่ะแต่มันใหญ่กว่าบล็อกหนึ่งบล็อกอ่ะ ตัวโคตรยาว <laughs> ยาวเกิน โอ้โหตัวเร็วนะ น่ากลัว นี่มันเอเลี่ยนชัดเลยอ่ะ แมงมุมโดนนิวเคลียร์ระเบิดใส่ นี่สินะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแมงมุมมันตัวใหญ่โคตรเลยอ่ะ <laughs> ตัวโคตรใหญ่คืนที่สองมันเจออะไรบ้างเนี่ยผมนุ่ม ผมอยากมาเกินชา แค่ดูก็น่ากลัวแล้ว เฮ้ยมาช่วยอย่าเปิดประตูอย่างนั้นสิ ผมอยากเจอมุมแล้ว เจออะไรอ่ะ โอ้แมงมุมไม่ใช่ มันมีอีกแล้ว อะไรอ่ะ เจ้าดูดาวโอ้ดูดาวดาวก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย อะไรไปช่วย ดาวอะไรผมก็ต้องคอยมุมอยู่เลย จะพาเป็นภาษานั้นอีกแล้วมันน่ากลัวนะ มีแมงมุมอยู่หนึ่งตัวตัวใหญ่เท่าผู้ช่วยอ่ะ แต่ถ้ามันยืน ได้ก็น่า ผมไม่ไหวอ่ะ อุ้ยลงน้ำเลย มันพามาลงลาวาไปเนี่ย ละไปหอคอยใช่ไหมช่วย เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นแล้วกันนะ ตรงนี้เหมือนจะมีเหล็กนะ อุ้ย แล้วมันไม่มีดินด้วยประเด็นเราต้องบากัวใช่ไหมเนี่ย ไอ้ชื่อ ที่ไหนแล้วผู้ช่วย โอ้โหผู้ช่วยไปแล้วผู้ช่วยไปแล้วซอมบี้ใส่หมวก โอ้ แมงปองแมงปอง แมงปองแมงกระป๋อง หอคอย หอคอย หอคอยหอคอย ทำอะไรผู้ช่วย ทำอะไรอ่ะ ขึ้นเหรอ โอเคขึ้นผมว่าขึ้นแล้วกัน โอเคขึ้น แล้วยังไงต่อวะเนี่ย ขึ้นนี่เหรอโอ๊ย มาปุ๊บเกือบแตกเลยเฮ้ยเดี๋ยว ขุดเหรอ อะไรผมขุดก็แล้วกันโอ้ย ขุด นี่มันหัวคอยปากกาคานใช่ไหมเนี่ยทุกคน มันนานเลยวะเนี่ยมันหินโคตรแข็งเลย มือผม ผมขุดไม่ไหวแล้วพลังจิตผมเห็นนะสมองผมจะเพลินแล้ว พลังจิตพ่อ พลังจิตแล้วเนี่ย อุ้ยปากกาคานจริงด้วยคน ผมทำให้เพื่อนแล้วนะข้างล่างมันก็มีรูใช่เหรอ ข้างล่างไม่มีรูเดี๋ยวหา อุ้ยเฮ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 ้ยอะไรเฮ้ยอย่า โอ้โห ตึงเปี้ยเลย เช้าแหละ มันหมดความอดทนจริงๆผมหมดความอดทนแล้วอ่ะ อี เช้าเดี๋ยวพวก เช้าสักที ผมไม่อยากเจอซอมบี้อีกแล้ว ซอมบี้กับปีเตอร์ ไม่เล่นตาปีเตอร์ ใช่ไหม <laughs> ปีเตอร์ ฉันเกลียดนายแมงมุมด้วย ฉันไม่อยากเจอนาย ฉันอุตส่าห์ขุดไปตั้งยาน เพื่ออะไรวะเนี่ย มันปุ่นเรื่องนั้น ไอ้ปีเตอร์ ถ่านโคตรเยอะเลยวะนะ วันผมเจอแล้ววะนะไม่ผมเจอแล้วบล็อกขุดเองได้ แล้วมันคือโอ้ยถ่านโอ้ยเหล็กอู้ว้าว ตายเรียบร้อย เอาโอ้ชุบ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  ว้าว โอเค เฮ้ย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 บล็อก รู้เลย บล็อกมันพังเองได้ด้วยประเด็นนู้นนะเฮ้ยผมแค่ยืนมันก็พังเองแล้วเหรอ เฮ้ย นี่มันคือระบบอะไรวะเนี่ยไม่เห็นจะรู้มาก่อนโอ้ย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 มันได้ตายที่นี่เนี่ย อะไรวะเนี่ยผมอยู่บนไม้มันพังเองได้เออ อี อีเออโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ทุกคนเห็นอะไรไหม ผู้เหล็กเฮ้ยมึงดีใจเลย ไอ้ปีเตอร์ ออกมา มีปีเตอร์ไหม ไม่มีไม่มีคิดไม่มี คุณดูนะ มันจะมีบล็อกที่พังได้นะประเด็น วันนี้นี่นี่นี่อันแน่โอ้ยโอ้ย บล็อกที่พังได้ โอ้ยนี่เอ้ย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 โอ้ยเอ้ย เออ บล็อกพังเองได้ โอ้มันน่าจะเก่าแล้วแหละคนนะมันก็เลยพัง อุ้ย เออ ช่วยไปไหนเนี่ยผู้ช่วย เรา มาดูปากกาคานี่ดีกว่าอุ้ยอุ้ย เกือบได้ตายจริงเลยผม ทำไงดีวะเนี่ย เออละ อึ๊บชุบ เออ อุ้ย พี่บล็อกพังอีกใช่ไหมเพื่อน โอเค นี่ผมมาทำอะไรวะเนี่ย เอามาเอานี่อะนะ เอาที่ช่วยตายตกตายที่สูง เอาล่ะผู้ช่วยเรานี่เราได้โคมไฟพิเศษด้วยผู้ช่วยเราได้โคมไฟมา เพื่ออะไรวะเนี่ยผมได้โคมไฟต้องแลกกับชีวิตตัวเองอะนะ เฮ้ย ผู้ช่วยเราได้อะไรไม่รู้เหมือนกัน เออ เอาละเราลงไปข้างล่างดีกว่า ไอ้บ้าเอ้ย เอ้ย ไม่ได้M6หรอกนะ เอ้ยผู้ช่วยผมได้บล็อกนี้มาบล็อกไฟอ่ะ ถ่านโคตรเยอะ <laughs> นี่มันเมืองแห่งถ่านใช่ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยเจ้าของเฮ้ยมีคนขายของผู้ช่วยเออมีคนขายว่ะผู้ช่วยเอาที่ขุดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยว่าไงพวกไงพวก เฮ้ย เฮ้ยมีของป่ะมีของป่ะเฮ้ย หันมาดิเฮ้ยเฮ้ย